สวัสดีครับ ผมหมวด KTM นะครับ จากช่องมิตซูไทยแลนด์นะครับ ที่ปรึกษาการขายจากมิตซูกวงไทยมอเตอร์เซลนะครับ สาขาบางนาตราดกม 13 นะครับ สถานที่ตั้งอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถยนต์ Mitsubishi Triton Double Cab Plus 2.4 mivec GT เกียร์ธรรมดานะครับผม ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 893,000 บาทนะครับ เป็นราคาของสีขาวนะฮะ ถ้าเป็นสีอื่นก็จะถูกกว่าสีขาว 10,000 บาทนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาบอกแนวทางการแต่งแล้วก็ส่วนลดและโปรโมชั่นที่ผมแถมให้กับลูกค้าเคสนี้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ คันสีขาวที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี่นะครับ เป็นรถของคุณเกลุวันนะฮะเป็นลูกค้าจากช่อง YouTube ผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปส่งมอบให้กับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นคันนี้กันว่าลูกค้าได้ส่วนลดไปเท่าไหร่ แล้วก็ของแต่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมไปกันครับ สว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าไททันคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า อัปเกรดให้เป็นเหมือนตัว Athlete ทุกอย่างเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าแต่เพียงใส่ชุดสเกิร์ตหน้าเป็นของ RBS นะครับผมจะมีหูหลอกสีแดงให้ด้วยนะครับ จะแตกต่างกับทรงศูนย์นะครับผมคันนี้ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ คือฉีกแบบจากรถแบบเดิมๆไปเลยนะฮะในส่วนของเดิมๆเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ย กำลังจะแต่งเป็นเหมือนกับคันด้านซ้ายมือเช่นกันนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูจากงานเดิมๆก่อน ในส่วนของงานเดิมๆเนี่ยตัว Dynamic Shield นะครับตัว C ตัวนี้นะฮะจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็เดิมๆจากโรงงานมานะครับ จะไม่มีสเกิร์ตของตัว RBS มาให้นะฮะแต่คันนี้ทำ กระจังหน้าเป็นสีดำแล้วนะครับผมกำลังจะกลายพันธุ์นั่นเองอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าเดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูคันซ้ายมือกันบ้าง นี่ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ด้านหน้าแถมฟรีทุกอย่างนะครับ นอกจากส่วนลด 40,000 ที่ลูกค้าได้ไปนะฮะลูกค้ายังได้สเกิร์ตหน้าทรง RBS งานแท้นะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ งานแท้สังเกตตรงไหนนะฮะงานแท้สังเกตตรงจะมีสัญลักษณ์โลโก้คำว่า RBS นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับผมแล้วก็จะมียี่ห้อนะครับ จะมีรุ่นบอกนะครับ เป็นของ Extreme นะฮะ รุ่นนี้จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับผมโอเค ด้านล่างจบไปนะครับ สเกิร์ตหน้านะครับ มูลค่า 7,000 บาทเนี่ยผมก็แถมให้กับลูกค้าเช่นกันนะฮะ แล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับ ตัว Dynamic Shield ตัวนี้ เนี่ยสีดำนะครับ ผมทำการ wrap ให้กับลูกค้านะครับ wrap ให้ฟรีเช่นกันนะครับ มูลค่าผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าลองไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ผมแถมให้กับลูกค้าอีกก็คือจะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอก สีดำเงานะครับ ให้มันรับกับตัวกระจังหน้าและตัว Dynamic Shield นั่นเองนะครับแล้วในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะครับ ผม เน้นในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ ให้มี ลวดลายในส่วนของตัวสีแดง เข้ามาเล่นนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็ถอดทำสีให้กับลูกค้าเช่นกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระโปรงหน้า ติดโลโก้คำว่าไททันสปอร์ตให้กับลูกค้านี่สีดำนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ จะเป็นโครเมียมก็ได้ สีดำก็ได้ สีแดงก็ได้นี่ประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างแบบมุมกว้างๆกัน ในส่วนของด้านข้างนะครับ คันนี้อัปเกรดใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับ เป็นงาน RBS แท้เช่นกันนะครับ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ล้อ นะครับ เปลี่ยนจากล้อเดิมนะฮะ เป็นล้อดอกไม้ขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยาง Monster AT1 นะครับ ขนาดยางก็ 265/60R18 นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลายล้อนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะในส่วนของล้อนะครับผม ยางนะครับจะเน้นเป็นออฟโรดนะฮะลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วในส่วนของล้อเนี่ยลูกค้าจะเน้นทางดำก็ได้ หรือจะเป็นแนวออฟโรดแบบนี้ก็ได้อะประมาณนี้นะครับในส่วนของซุ้มล้อแล้วก็ในส่วนของตัวล้อรถนะครับ ด้านข้างนะครับ ในส่วนของตัวบันไดนะฮะบันไดสีดำเราถอดทำสีให้กับลูกค้านะครับผมตัวนี้นะครับเราอัปเกรดนะฮะแล้วก็มือจับประตู สีดำ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดสีดำนะครับ เล่นเป็นงาน ดำเงาทั้งหมดนะครับผม ด้านบนนะฮะ จะมีในส่วนของตัวกันสาดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พอนะฮะเดี๋ยว มีราวหลังคาให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนี่โอเคนะฮะ หูกระจกนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับไททันเดิมๆเนี่ยตัวหูกระจกนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ซึ่งสีโครเมียมผมบอกเลยว่ามันดูไม่สปอร์ตนะครับ เราต้องทำให้เป็นสีดำเนี่ยมันจะดูดุมากขึ้นนะครับ สังเกตดูไหมฮะ นี่ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะในส่วนของด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างในส่วนของช่วงกระบะท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวกระบะท้ายนะฮะ ที่ผมแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าก็คือตัวซุ้มล้อแล้วก็ตัวครอบไฟท้ายนั่นเองนะครับผมด้านหลังหน้าในส่วนของตัวกันชนท้าย ถอดทำสีให้มันเหมือนตัวแอตลีทนะครับและก็ ตัวมือเปิดกระบะท้ายนะครับ ตรงนี้นะฮะแรปงานให้มันเป็นสีดำเงานะครับผมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ยังติดตัวผ่อนแรงกระบะท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ คันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับ ผมได้แถมพิเศษคือตัวผ่อนแรงกระบะท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเหมาะกับการใช้งานมากๆนะครับ เพราะในส่วนของตัวไททันเนี่ยกระบะท้ายค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับ เวลาผู้หญิงใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดลำบากนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตการเปิดกระบะท้ายให้ดูนะครับ เมื่อผู้หญิงใช้งานนะฮะตอนนี้คือติดตั้งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ เวลาเปิดนะฮะนี่ครับติดตั้งตัวผ่อนแรงกระบะท้ายแล้วนะครับดูสังเกตที่มือนะครับ นิดเดียวเองนะครับ2 นิ้วก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วเวลาปิดนะครับ ปิดให้ลูกค้าดูนิดนึงนี่ครับ นี่นิ้วเดียวสบายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวผ่อนแรงกระบะท้ายเราก็แถมพิเศษให้กับลูกค้าเช่นกัน ด้านท้ายเราใส่ตัวผ่อนแรงกระบะท้ายให้แล้วนะครับ ด้านหน้าผมก็ใส่โช้คอัพค้ำฝากระโปรงให้กับลูกค้าเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูการเปิดฝากระโปรงหน้ากันดีกว่าครับ ไปกันครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคันนี้ใส่โช้คอัพฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเปิดให้ดูนี่ประมาณนี้นะครับ เปิดใช้มือเดียวนะครับนะแล้วก็ส่วนยี่ห้อของโช้คนะครับผม เป็นโช้คของ Carry Boy นะครับ มีการรับประกันด้วยนี่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราใส่ไปแล้ว ตำแหน่งโช้คจะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดนิดนึงนะครับ ว่าปิดแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวมีนี่ทีมงานสุดหล่อนะครับ ปิดนะครับ ดึงมาปุ๊บมันจะมีการเนี่ยแค่นี้เองเนี่ยแบบนี้ก็ได้โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ว่า มีอะไรบ้างในส่วนของตัว GT เกียร์ธรรมดานะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารในส่วนของตัว GT เกียร์ธรรมดากันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับเดชบอร์ดด้านหน้าผมบอกเลยว่าออกแบบมาสวยงามนะครับจะเหมือนกับตัว GT Premium ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว Air นะครับ จะเป็นแบบออโต้ซึ่งยังไม่ใช่ Dual Zone เหมือนตัว GT Premium นะครับผม ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดแบบ manual นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ คือกล้องบันทึกหน้ารถนี่ผมก็แถมให้กับลูกค้านะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ มี ปุ่มรับสายวางสายนะครับ เป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะครับ คันนี้ในส่วนของตัว GT มีกล้องรอบคันให้นะครับ กล้องหน้ากล้องข้างและกล้องหลัง พร้อมกับระบบ Bird Eye View คือกล้องมุมมองจากด้านบนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เหมือนกันทุกรุ่นนะฮะ แต่ในส่วนของตัว GT นะครับ ระบบสตาร์ทนะฮะ จะเป็นระบบ Engine Start Stop นะครับ เป็นกุญแจแบบ Keyless Start จะแตกต่างกับตัว GLS นะครับผม โอเค ในส่วนของตัว GT ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลัง จะออกรถยนต์มิตซูบิชินะครับไททันนะฮะลูกค้าสามารถ add link LINE ด้านล่างคลิปนี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นได้เลยนะครับผมหมวด KTM ยินดีให้บริการมากๆเลยนะฮะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับในประเทศไทยผมยินดีส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าจ่ายเพียงเงินดาวน์พอนะฮะของแถมทุกอย่างที่ผมรีวิวไปแถมฟรีให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ผมหมวด KTM ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ